เรียนรู้ภาษาไทยไปกับครูปลา
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเรียนรู้ภาษาไทยไปกับครูปลา เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ เรียนรู้ภาษาไทยไปกับครูปลาวันนี้พบกับครูปลาสอนภาษาไทยป สาม เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่วันนี้ครูปาจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนั้น เราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีหัวข้ออะไรบ้าง แต่เอ๊ะ ครูปาอยากให้นักเรียนนะคะ ดูสระนะคะสองตัวนี้ก่อน ว่าเราเคยเห็นหรือว่าคุ้นเคยกันบ้างหรือเปล่านะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ สองตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ที่เราเรียกว่าหรือนะคะ หรือ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าตัวรือนะคะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าสองตัวนี้เรียกได้และอ่านได้สองแบบเท่านั้น แต่ครูปาอยากจะกระซิบบอกเด็กๆก่อนนะคะว่าไม่ได้อ่านได้แค่สองแบบเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะไปดูหัวข้อของการเรียนในคาบนี้กันเลยนะคะไปเลยค่ะ
หัวข้อหลักของวันนี้คือ คำที่ใช้ หรือ รือ นั่นเองค่ะ
เอาละค่ะและเด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะชื่อหัวข้อในวันนี้ของเราไปแล้วนะคะซึ่งนั่นก็คือคำที่ใช้หรือ รือใช่ไหมคะ และในครั้งนี้นะคะครูปาจะมาบอกเด็กๆเกี่ยวกับหัวข้อซึ่งสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้นั้นก็จะมีทั้งหมดสี่หัวข้อด้วยกันนะคะก็จะเป็นหัวข้อถัดไป แต่ในสไลด์นี้นะคะและในช่วงนี้เราจะพูดถึงใบสรุปความรู้นะคะซึ่งเด็กๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ และในภาพนี้นะคะก็คือตัวอย่างใบสรุปความรู้รหัสห้านะคะเรื่องคำที่ใช้หรือรือนะคะเด็กๆกดดาวน์โหลดแล้วก็จะ เป็นใบสรุปความรู้ที่ตรงกับของครูปาในคลิปนี้เลยนะคะ และเราจะไปพบกับหัวข้อนะคะหรือสิ่งที่เราจะได้รับในครั้งนี้พร้อมๆกันนะคะตามมาตามมา
สิ่งที่จะได้เรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อ ซึ่งนั่นก็คือ หนึ่ง คำอธิบายเกี่ยวกับตัวรึ สอง การอ่านออกเสียงทั้งสามแบบ และตัวอย่างคำที่ใช้รึ สาม คำอธิบายเกี่ยวกับตัวรือ และตัวอย่างคำที่ใช้ รือ สุดท้ายหัวข้อที่สี่ ช่วงการบ้านสานต่อความรู้ค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง คำอธิบายเกี่ยวกับตัวรึ เราไปดูข้อมูลตรงนี้พร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง คำอธิบายเกี่ยวกับตัวรึ ตัวนี้หมายถึง สระเกินที่มีเสียงพยัญชนะ รอเรือ รวมอยู่ด้วย อ่านออกเสียงได้สามแบบ แต่ที่ครูปาอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ที่อ่านว่ารึ ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆมักจะคุ้นเคยกับคำนี้เป็นอย่างดี แต่เราจะไปดูกันนะคะว่า อ่านออกเสียงได้สามแบบเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ หัวข้อที่สอง การอ่านออกเสียงทั้งสามแบบ และตัวอย่างคำที่ใช้รึ สอง นะคะ ในหัวข้อนี้เราจะไปดูกันนะคะ แบบที่หนึ่ง อ่านออกเสียงเป็นรึ อย่างเช่น คำนี้อ่านว่าฤดู นะคะ หมายถึงภูมิอากาศต่างๆนั่นเอง ส่วนในประเทศไทยเนี่ยนะคะ ที่เราคุ้นเคยกัน สำหรับอากาศในประเทศของเราก็จะมีฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะมีฤดูใบไม้ผลิ และฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะคะ ครูปามีภาพประกอบมาให้ด้วย คำต่อไปนะคะ อย่างเช่น คำนี้ อ่านว่า พฤกษา หมายถึง ต้นไม้ ต้นไม้นี้สีเขียวชอุ่มเลยนะคะ คำต่อไปนะคะ คำนี้ อ่านว่า พฤหัสบดี หรือเราจะอ่านว่า พระฤหัสบดีก็ได้นะคะ หมายถึง ชื่อวันที่ห้าของสัปดาห์ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ แบบที่สอง อ่านออกเสียงเป็นริ ตัวอย่างเช่น คำนี้ อ่านว่า ฤทธิ์ หมายถึง อำนาจที่ศักดิ์สิทธิ์ ครูปาหาภาพประกอบมาให้ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นอุลตร้าแมนที่เด็กๆเคยดูนะคะ อาจจะมีพลังวิเศษหรืออิทธิฤทธิ์ในการ์ตูนที่เราดูนั่นเอง ตัวอย่างคำต่อไปนะคะ อย่างเช่นคำนี้ อ่านว่า ทฤษฎี หมายถึง หลักการทางวิชาการ ที่ได้ข้อสรุปมาจากการค้นคว้าและการทดลอง คราวนี้เรามาดูแบบสุดท้ายกันนะคะ ซึ่งนั่นก็คือแบบที่สาม อ่านออกเสียงเป็นเรอ ตัวอย่างเช่นคำนี้ อ่านว่าฤกษ์หมายถึง เวลาที่กำหนดหรือคาดว่าจะให้ผลต่างๆ คำว่าฤกษ์คำนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ในการดูฤกษ์แต่งงานนะคะ หรือฤกษ์งามยามดีที่เราต้องการจะบวช หรือทำสิ่งที่เป็นสิ่งมงคลต่างๆในชีวิตนั่นเอง ซึ่งการอ่านออกเสียงนะคะ ที่ใช้เป็นคำว่าฤกษ์คำนี้นะคะ ก็จะมีอยู่คำเดียวเลยนะคะ ตามหนังสือของเด็กๆนั่นเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหัวข้อที่หนึ่งและหัวข้อที่สองของวันนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นข้อมูลและเป็นคำอธิบายที่เกี่ยวกับตัวรึ แล้วก็จะมีการอ่านออกเสียงอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามแบบที่ครูปาอธิบายไปนะคะ ในหัวข้อที่สองนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวอย่างคำและรูปภาพมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะและต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อที่สาม ซึ่งหัวข้อที่สามนะคะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะและคำอธิบายของตัวรือนั่นเอง ตัวรือจะมีข้อมูลความรู้อย่างไรและมีคำว่าอะไรบ้างที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ครูปาอยากให้เด็กๆตามครูปามาดูพร้อมกันเลยนะคะ
ต่อไปหัวข้อที่สาม คำอธิบายเกี่ยวกับตัวรือ และตัวอย่างคำที่ใช้รือ หัวข้อที่สามนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลดังนี้ค่ะ ตัวนี้ อ่านว่า รือ ถ้าใช้ตัวเดียวโดดๆ แบบไม่ประสมกับพยัญชนะตัวใดเลยก็จะมีความหมายว่า หรือ อะไร ไม่ใช่ แต่หากนำมาผสมกับคำอื่น ก็จะมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง คราวนี้ครูปาจะพาเด็กๆไปดูนะคะว่า ถ้าใช้ผสมกับคำอื่น จะมีความหมายว่าอะไรกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำที่ใช้รือนะคะ ตัวอย่างเช่น คำนี้ อ่านว่า ฤาษี หมายถึง นักบวชที่อยู่ในป่า ถ้าเด็กๆดูจากภาพประกอบ เราอาจจะคุ้นเคยภาพฤาษี ซึ่งมาจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะ ตัวอย่างคำต่อไป เช่น คำนี้ อ่านว่า ฤาสาย หมายถึง คำเรียกผู้เป็นใหญ่ เช่น กษัตริย์ นะคะ หรือพระราชาในนิทานนั่นเองนะคะ คำต่อไป ตัวอย่างเช่น คำนี้ อ่านว่า ฤาไทย หมายถึง ใจ ความรู้สึกของคนเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะอธิบายจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหัวข้อที่สาม และในช่วงนี้ครูปาให้เด็กๆพักสายตา สิบห้า วินาทีค่ะเตรียมเปิดตาได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ และหลังจากที่เรานะคะได้พักสายตากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือ ช่วงการบ้านสานต่อความรู้นะคะ เป็นช่วงที่เด็กๆหลายคนรอคอยเลยนะคะ และวันนี้นะคะเด็กๆก็จะไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะครูปาจะมาแนะนำวิธีการทำการบ้านให้กับเด็กๆนะคะ และเราจะไปดูใบกิจกรรมหรือแบบฝึกหัดในครั้งนี้ของเราเลยนะคะ ว่าจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน และเราจะต้องทำอะไรบ้างในใบนั้นนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
และหัวข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ นั่นก็คือ หัวข้อที่สี่ ช่วงการบ้านสานต่อความรู้ ช่วงการบ้านสานต่อความรู้ ครูปาจะมาอธิบายการบ้านนะคะ การบ้านในครั้งนี้มาจากหนังสือแบบฝึกหัดพว วิชาภาษาไทย ปสาม หน้า หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยสอง ข้อสองใหญ่ มีห้าข้อย่อย หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหนึ่ง เด็กๆจะพบกับหน้านี้ค่ะ ทั้งหมดจะมีห้าข้อนะคะ เราไปฟังคำอธิบายช่วงแนะนำวิธีการทำการบ้านกันต่อเลยนะคะ
และในช่วงนี้ครูปาจะมาแนะนำวิธีการทำการบ้านให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดพววิชาภาษาไทยป สาม นะคะ เป็นเล่มที่ครูปาให้ดูหน้าปกไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้ และถ้าเราเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหนึ่ง และ หนึ่งร้อยสอง เราจะพบกับ แบบฝึกหัดนะคะที่มีทั้งหมด ห้า ข้อย่อยนั่นเอง และในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เราจะต้องเขียนคำอ่านนะคะ แล้วก็เราจะเติมพยัญชนะนะคะ แล้วก็ทั้งตัวรึและตัวรือในนี้ด้วย ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ข้อย่อยที่ครูปาได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ คราวนี้เราจะลองมาฝึกทำไปพร้อมๆกับครูปากันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ให้เด็กๆหยิบหนังสือ และหยิบดินสอนะคะ เราจะทำการบ้านในครั้งนี้ไปพร้อมกันในคลิปนี้เลย แต่ครูปาบอกก่อนนะคะว่า จะทำแค่ สาม ข้อเท่านั้นนะคะ ส่วนอีก สอง ข้อที่เหลือเด็กๆจะต้องฝึกฝนนะคะ และทำด้วยตนเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครูปาจะช่วยอ่านคำชี้แจงให้เด็กๆฟังนะคะ สอง ให้นักเรียนเขียนคำลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมายและเขียนคำอ่าน ตรงนี้เราจะมาทำพร้อมกันในคลิปการสอนออนไลน์นี้ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สามนะคะ ส่วนข้อที่สี่และข้อที่ห้านักเรียนต้องทำด้วยตนเองนะคะ เริ่มข้อที่หนึ่งนะคะ คำนี้ให้เราเติมพยัญชนะ และสระให้ถูกต้อง ซึ่งเป็นคำที่หมายถึงชื่อเดือนที่ห้านับจากเดือนมกราคม ให้เด็กๆลองนับก่อนนะคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพบกับคำนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือ อ่านว่า พฤษภาคมนั่นเอง เก่งมากเลยนะคะ ข้อหนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไปข้อที่สองนะคะ หมายถึงเรือนขนาดใหญ่และสง่าผ่าเผย อ่ะ ให้เด็กๆนึกถึงบ้านที่มีหลังใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นบ้านที่สง่าผ่าเผยนั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือคำว่าคฤหาสน์นะคะ เขียนแบบนี้และเขียนคำอ่านได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ที่แปลว่าน้ำทิพย์ ส่วนใหญ่เด็กๆมักจะไม่คุ้นเคยกับคำนี้ ซึ่งนั่นก็คือ ตัวพยัญชนะเหล่านี้นะคะ เติมออ่าง มอม้า และตัวรึเข้าไป เราจะอ่านว่า อะมะริดนะคะ ซึ่งหมายถึงน้ำทิพย์นั่นเองค่ะ สำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดพว นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมจากในแพลตฟอร์มของโรงเรียนได้ เพื่อทำการบ้านนะคะ และนี่คือตัวอย่างใบกิจกรรมรหัส ห้า เรื่องคำที่ใช้หรือรือนะคะ หากทำการบ้านเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมกดส่งในระบบให้คุณครูด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูลความรู้ที่ครูปานำมาฝากเด็กๆวันนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของรือแล้วก็รือใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงนะคะ แล้วก็เขียนคำต่างๆให้ถูกต้องด้วย แล้วอย่าลืมทำการบ้านนะคะ อย่างที่ครูปาแนะนำไปว่าใครที่ไม่มีหนังสือนะคะ สามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกของเด็กๆทุกคนเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะครูปลาก็ขอจบคลิปการสอนออนไลน์ เรื่องคำที่ใช้หรือรือ ไว้เพียงเท่านี้ แล้วครั้งหน้าเราจะมาพบกันในเรื่องไหนอีก เด็กๆรอติดตามชมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ
คลิปการสอนออนไลน์นี้จัดทำขึ้นโดยครูดลฤดีรีเงิน โรงเรียนผไทอุดมศึกษา